จะพูดคำว่าแบบ จะไปโรงเรียน สมมติว่าจำไม่ได้ว่าจะไปโรงเรียนตอนสี่สี่โมง
มาทำอย่างคนนั้น ขา อาการอย่างนี้มันต้องไอซียู ขาอีก แข็งแน่นๆเลยปึ๊บให้มันเท่ๆ เออให้มันเท่ๆดูว่ายังขัดปะขัดปะ
ขัด
เออ เอาแบบเบ้าให้แบบมันเป็น feel อะ วันๆไม่ทำอะไรร้องเพลงเบ้า มือ feel เออ มา เออ เอาบ้าๆไปเลย มันเป็น คอยมาพยาบาลอาการอย่างนี้มันต้อง มาช่วยดูว่าตรงหัวใจไม่รู้ว่าใครนะใคร เรามาหักอกกันโดนกลางหัวใจกลางหัวใจ เออโดดบ้างเบาเบา มันเป็นแค่วันเธอฉันคอยมาพยาบาลอาการอย่าง เออเพราะว่าอะไรป่ะไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ร้องเพลงไปเต้นไป
เต้น
ถูกป่ะเบาเบาโดด feel ไหนแบบอยากทำอะไรทำ
เออเอา
ยังมา อีก